โอ้ สวัสดีพี่น้องป้องไปครับ ก็อันดับแรกก็ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ <laughs> วัยรุ่นทุนน้อยครับพี่น้อง วัยรุ่นทุนน้อย ก็ เป็น DC 70ครับ หายไปหลายๆมื้อบ่ได้ไปไสครับข้าติดภารกิจนอนเว้นครับ นอนเว้นยากแห้ง ก็เลยหายๆ แต่ว่าก็ เล่นไปเล่นมาครับพอดี ไปเบิ่งรถคันนี้ไว้ก็เลยว่า จัดเลย บ่มีผู้ใดอยากได้รถเก่านะครับมีแต่คนอยากได้รถใหม่ล่ะ แต่ว่ากำลังมันน้อยครับ หาได้ส่ำนี้ก็ภูมิใจส่ำนี้แหละครับพี่น้อง อยู่บ้านเฮา บ้านเฮามันก็ส่ำบ้านเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย หาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับมันก็คือจังว่าล่ะผู้ลางคนเพิ่นก็ หาได้หลายก็ดีใจนำครับเฮาหาได้ส่ำนี้ตามกำลังเฮาส่ำนี้ก็เอาละ อุปกรณ์ครบ เดิมๆนะครับคันนี้ แท็กใหม่สองข้างนะครับ ช่วงล่างก็คือ เช็คให้เรียบร้อยนะครับช่วงล่างเปลี่ยน ลูกปืนล้อเลยยัง เช็คหมดเลยช่วงล่างไม่ต้องทำอะไรเลย เอามาเช็คแต่ ท่อนบนครับ ราคาไม่แรงครับ บอกแล้วครับ <laughs> บ่แพงท่านนี้เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ ภาษี66นะ ภาษี66ครับอันนี้ ก็สั่งด่วนชัยภูมิครับ ไปได้มาจากชัยภูมิครับเพิ่นปั่นมาให้ใช้ ทั้งปั่นกันทั้งให้กันแหละ <laughs> นี่ ก็ นี่แหละครับ เพิ่นแบ่งให้ใช้หาเทื่ออยู่ดีมีแห่งปีหน้าปีฮื้อก็สิ หาเทื่อได้ไปหาเราอีก นี่ครับอุปกรณ์ครบฝาข้างแท้เดิมศูนย์ครับแท้ศูนย์ เอาลงมาก่อนเลยพี่เอาใส่ทั้งล่างเลยมันใส่หยักทั้งหน้า เอาลงมา ห้อยเอา นี่อ่ะ เครื่องดีเกียร์เดิมนะครับไม่เคยแกะเกียร์ไม่เคยแกะเลย 2,300 ชั่วโมงครับรถปี56นะครับ รถปี56ก็คือ ผมชอบเลย ในรถปี55 56นี่คือสุดยอดแล้ว คือผมเคยใช้ปีนี้ผมชอบครับ รถปี55 56นี่คือผมชอบมาก ถ้าหลังๆตัวนั้นมาก็จะ ไม่เท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยชอบมัน คือความชอบส่วนบุคคลครับอย่างคนเล่นไมโครก็ใช้ Mark T ก็ Mark T ครับ Mark Five ก็ Mark Five อย่างนั้นแหละ แต่รถปี55นี่คือ ผมชอบอยู่แล้ว ก็เลยไปเจอคันนี้ครับ เดิมๆเครื่องเกียร์ดีนะครับเกียร์ไม่เคยแกะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาแกะอยู่ผมจะแกะออกปีนี้แหละ ปากเดิมคอเดิมพี่จอนี่ตอนนี้แหละ ดูฝั่งตู้ครับ นี่ครับเกียร์ไม่มีหอนนะครับช่วงล่างจัดเต็ม ต้องเช็คเหมือนเดิมแหละ เอ้ย นี่ครับระบบ เดิมหมดเลย ก็จะมี โดนตรงนี้นิดนึงครับ โดนตรงนี้นิดหน่อย โดนตรงนี้นิดหน่อย นี่ครับ ช่วงล่างก็คือ เช็คให้เรียบร้อยนะ ก็จะมีแตกร้าวตรงตัวจับพัดลมนิดหน่อย นอกนั้นเดิมหมดครับ
เกลียวดันครับ
เกียวเดิมต่อเกียวดัน อย่าลืม
ของไม่เลย
นี่เนี่ย <laughs> อันนี้ แต่ว่าเกียวนี่ก็ต้องเอามาเช็คจังหน่อยครับต้องพันใหม่ แต่ว่าอาศัยคือ มักรถเดิมครับถ้ารถเดิมมันเฮ็ดง่าย ถ้าเป็นรถเดิมมันคือว่ามันซ่อมง่ายเฮ็ดง่ายครับ
มาไวเคไวเนาะ
กะสภาพตามอายุครับ รถปี56ครับ9ปีละมันก็สิสภาพประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็ถือว่าได้สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ บ่คันนี้แต่เพิ่งไปเบิ่งเด้ ชัยภูมิ เอาน้ำมาให้เพิ่นเจ้าเพิ่นมาเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นมา เดี๋ยวให้แกขึ้นมาพี่กัน เพราะต้องจ่ายตังค์เพิ่นเด้ยังบ่ทันจ่ายตังค์ครับเซ็นไว้ เครื่องเดิมครับเดิมหมดเลย 2,300 ชั่วโมงครับ โอ้ยแนมในโทรศัพท์บ่เห็นครับแนมนี่เห็นอยู่ จอยังบ่มีแตกครับ ฝาทางอุ้มก็ยังสวยครับ ไม่มีแตกครับ อุ้ย อันนี้ก็เก่าแน่ธรรมดาฮะอู้ครับบ่ครับดอก น้ำมันสิหมดล่ะ บอยคันนั้นไอ้คันนั้นมันต้องอันนั้นมันเกียร์มันเข้าได้เกียร์เดียว แต่ว่าตัวนี้ปกติ อันนี้รถเกี่ยวเข้าได้เลยเนาะ ช่วงล่างแกเฮ็ดให้แล้วช่วงล่างแกเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีลใหม่เบิดเลย
โอ้ยมันเหนียวเกี่ยวจนว่าเอ้ยเฮ็ดงานก่อนอย่างฝนตก
ไปทางไหน
ชักน้องให้เพิ่นไปถอนมันเพิ่นแล้วเลยสิครับ
<laughs> ไปยังมาแรงยังมาเด้อ
สิฟ้าวอยู่ดอกครับโอ้ย แรกบ่ได้งานพี่หลอกของอันพ่อเสียตุก
โอ้กำ บ่ได้กินเบียร์คอยดอกเจ้า
มึงก็จงไว้หน้า
<laughs> เออ ฮะโอ้เพื่อ เดี๋ยวต้องมาเช็คระบบใหม่เบิดเลยครับเดี๋ยวเช็คให้ใหม่เบิดขอแค่เป็นคูโบต้าเดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้อง เอาแบบพี่ขึ้นนั่งเทิงกันครับ ขึ้นนั่งเทิงเลย ขึ้นเทิงเลย ก็คือรถเดิมทั้งคันมันจะทำง่ายครับ ว่ารถเดิมทั้งคันเลยมันก็สิเฮ็ดง่ายนะครับ เกียร์ยังไม่เคยแกะครับเกียร์ยังไม่เคยแกะลูกดาวสวยไม่มีเชื่อมนะครับ หนวดเดิมนะครับปากเดิม อันนี้เป็นตัวปิดสกรูล่างเดี๋ยวจะค่อยเฮ็ดครับเพราะว่าจะต้องลืออยู่แล้วนะครับ อันนี้โซ่ข้อก็บ่ต้องเปลี่ยนครับโซ่ข้อเพิ่นก็กำลังเปลี่ยนใหม่ๆนะครับโซ่ข้อ แต่ว่าเฮาก็ต้องเช็คคือเก่านะครับแต่ว่าช่วงล่างนี่คือจบแล้วครับเพิ่นเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่เบิดเลย ล้อนำก็ล้อนำใหม่แล้วครับ กาบเกือบยังก็ครบเบิดเบิ่งสิบ่ค่อยงามนะครับแต่ว่าก็ถ้าใส่กาบแล้วยังไปมันสิงามอยู่นะครับ นี่ผ้าเดิมนะครับส่วนมากก็สิพากันตัดไปใส่ข้อเบิดแล้วนะครับแต่ว่ากันนี่ก็ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับครบนะครับ ช่วงล่างนี่ก็ ไว้ใจได้เลยแท็กใหม่สองข้างนะครับ
แม่นบ่ล่ะจาน
แหม พวกปอกพวกนี้เดิมหมดเลยครับ คือว่าลุย คือว่าจะมีเงินซื้อดิ แต่ว่าก็สี่รอบมันก็เฮาก็ต้องเฮ็ดใหม่แน่ ตะแกรงนี้ยังเป็นตะแกรงเดิมครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใส่ตะแกรงกลม อันนี้มันสิหลุดเดี๋ยวนี้แกะเอาหยังออกเบิดพวกนี้
ข้างล่างแล้วเปลี่ยนเป็นตะแกรงหน่อยแล้วทาง
เดี๋ยวสิเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม นิ้วตู้กะโอ้ยน้ำตู้ข่อย เหี่ยนเบิดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขครับรถราคาบ่แพงครับ ลูกเตะก็น่าจะลูกปืนแตกครับบ่ลูกปืนแตกกับบูทเสียเดี๋ยวต้องเช็คไม่เบิดครับขอแค่อุปกรณ์เดิมๆมันครบเดี๋ยวผมจะประกอบให้เบิ่ง เอา มันจวดเด้พี่ มันอยู่บ่ได้ดอก <laughs> เออฮ้อนแล้ว นี่ครับประกอบไปแล้วก็สิประมาณนี้ครับ
ได้คัน105นั่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยน่ะ คัน105มาใหม่น่ะ
คัน105ก็มัดจำไปแล้วแม่นบ่
แม่น
มัดจำแล้วแม่นบ่
แม่น ผมล้างไว้ซื้อเด้อน่ะเพิ่นนั่น
นี่ครับ
ตายเดียวกันนี่ละ
ฝาล่างนี่ฝาแท้เดิมนะครับ แต่ว่าระบบไฟเดี๋ยวผมสิไล่ไหมครับ ไฟแสงส่องสว่างเดี๋ยวจัดการใหม่เบิดเลย หาได้ส่ำนี้ครับ ภูมิใจเท่าที่หาได้ครับพี่น้อง 70G อุฝนกันสิมาล่ะ ขอแค่รถเดิมครับ ถ้ารถเดิมจังไดมันเฮ็ดง่ายครับ ถ้ารถแปลงมาแล้วนี่โอ้เฮ็ดยาก <coughs> นี่ครับเกียร์เดิมไม่เคยแกะนะครับ ถ้ารถปานนี้แล้วบ่ทันเคยแกะเกียร์นี่ก็ถือว่าคักเติบอยู่ อันนี้มันเหลืองๆมันก็เลยเบิ่งบ่งามในเล็กเนาะถุงเทเขาไหมอันนี้ระบบท่อระบบยังใช้ได้เบิดปกติเบิดเลยเด้นี่คือรถเกี่ยวเขาได้เลยเด้เล็ก เออรถใช้งานได้เลยครับเช็คช่วงล่างมาแล้วเรียบร้อย เอาเรือได้เช็คท่อนบนครับบ่ค่อยมีหยังหลายดอก ก็สิประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว ทำการจ่าย เดี๋ยวจ่ายตังค์ครับยังไม่ทันได้จ่ายตังค์เพิ่นโอนแค่มัดจำให้เพิ่นซื่อๆนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดเอกสารให้หยังให้เพิ่นก่อนครับ หาได้ส่ำนี้แหละพี่น้องบ่ต้องมีงวดครับหาได้ส่ำใดก็เป็นของเฮา โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ